มิถุนงานดีมีคนหนุนนะคะหรือมีคนสนับสนุนเนี่ยหนุนให้อะไรหนุนให้เรามีเงินนั่นเอง
อืม ครับแอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ
ชี้ดวงครึ่งปี 2567 ของชาวราศีมิถุนครับ
ครึ่งปีนี้ชาวราศีมิถุน
งานด
งานดีมีคนหนุน
ีมีคนหนุน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ
หากสนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวต้อนรับปีใหม่นะคะท่านสามารถทักมาที่ไลน์ได้เลยค่ะอย่างที่เราเกริ่นไปนะคะว่างานดีนะคะมิถุนงานดีมีคนหนุนนะคะหรือมีคนสนับสนุนเนี่ยหนุนให้อะไรหนุนให้เรามีเงินนั่นเองเพราะว่าบอกแล้วว่าชาวมิถุนเนี่ยถ้าเป็นช่วงจังหวะปีใหม่เนี่ยตั้งแต่มกราไล่ไปเลยเนี่ยชาวมิถุนนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันคือได้เงินนะคะก็คือหนึ่งนะคะถ้าใครนะคะถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
มีหุ้นส่วนนะคะมี partner นะคะสมมุติถ้าใครมีหุ้นส่วนแล้วกันทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
ปรากฏว่าช่วงจังหวะนี้นะคะหุ้นส่วนของเรา work มาก
อืม
นะคะก็คือทำงานมีร่วมกันมีงานร่วมกันมีอะไรร่วมกันแล้วสามารถทำงานประสบผลสำเร็จเป็นกลุ่มเป็นก้อนจนสามารถนะคะทำให้คุณสามารถแบ่งเค้ก
ครับ อืม
ที่มันเป็นก้อนแล้วคุณสามารถมาได้เลยนี่คือความหมายข้อแรกนะคะคือใครมีหุ้นส่วนนะถือว่าดีเลยนะคะเพราะว่า1เค้กนั้นจะแบ่งปันมาถึงคุณแน่นอนแล้วมันไม่ใช่ก้อนเล็กนะอาจารย์หมื่นนะสมมติว่าอาจารย์หมื่นทำงานเนี่ยสมมติเราทำงานร่วมกันเนี่ยดาวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานประสบผลสำเร็จเนี่ยมันคือดาวใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเวลาเราแบ่งเค้กกันมันก็คือก้อนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืมครับ
อันนี้ได้จาก partner หุ้นส่วนนะเช่นเดียวกันนะคะใครที่อยู่ในสายค้าขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายอะไรก็ว่ากันไปสมมติอาจารย์ศรีขายของเนี่ยสินค้าการเกษตรขายอยู่ที่บ้านขาย ส่งนู่นส่งนี่นะขายต่างประเทศก็ได้นะคุณมีโอกาสนะคะมีหุ้นส่วนหรือมี partner ที่เข้ามาเฮ้ยผมต้องการสินค้าตัวนี้นะผมต้องการเอาไปขายที่นู่นที่นั่นนะคะเพราะงั้นอันนี้คุณจะได้ partner หุ้นส่วนที่แบบว่าไม่เคยมีมาก่อนแล้วเขารับของเราไปหรือเขาเรียกว่ามี
ครับ
connection เพิ่มนะคะจากที่เราเคยแบบว่าส่งอยู่แค่เนี้ยกระจุกเนี้ยกลายเป็นว่ามีคนเอาสินค้าของคุณไปกระจายเพิ่มนี่ก็คือความหมายคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันแยกย่อยออกไปว่านอกจากจะทำกันแต่แรกแล้วมันก็คือมีเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่ามันคือการขยับขยายของเรื่องงานนั่นเองเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
นะสุดท้ายแล้วได้อะไรมันก็จะได้เป็นเงินก้อนใหญ่
อืมสำหรับชาวราศีมิถุนที่ทำงานเบื้องหลัง หรือทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ เฉิดฉายมากมีชื่อเสียงมากในช่วงครึ่งแรกก็คือมกรากุมภามีนาอันนี้ลุยให้เต็มที่
อ๋อ อ่า
ออกหน้าให้เต็มที่ แต่พอเข้าเดือนเมษาถอยหน่อยถอยไปอยู่เบื้องหลังไปผลักดันใครก็ได้ให้มาเฉิดฉายหรือว่าออกหน้าแทนเราเราจะมีชื่อเสียงในรูปแบบคนเบื้องหลัง
อืม อืม
มากกว่าคนอยู่เบื้องหน้าแต่ช่วงต้นปีก็คือมกรากุมภามีนาเข้าเมษาเนี่ยเราสามารถออกหน้าออกตัวได้เต็มที่
อืมไอดอลเอย
ใช่
อะไรนะประเภทที่แบบว่าใช้ตัวตนของตัวเองอย่างเงี้ย
อินฟูทั้งหลายนะครับยกตัวอย่างถ้าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้เรามีชื่อเสียงเราทำเต็มที่เราออกหน้าเต็มที่เลยพอเข้าเดือนเมษาปุ๊บ
โอเค เออ ใช่ อ่า
cut ปึ้ง
สลับ
หน้าเราอาจจะร้อยหน่อยเอาคนอื่นมาแทนแต่เรา
เออ
control อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์อย่างนั้นได้เหมือนกัน
ผลักดันคนอื่นเข้าไปนะคะปั้นคนใหม่ขึ้นมานะคะนะคะ
ใช่ ใช่ ความหมายก็คือ3เดือนแรกเราจะประสบความสำเร็จได้แบบเดี่ยวๆแต่พอผ่าน3เดือนไปแล้วเรามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแบบเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนให้ พึงระลึกว่าอ๋อเราเด่นได้ในช่วงนึง
อืม
แต่ว่าอีกวาระนึงเราจะต้องไปเด่นในอีกรูปแบบนึงนะอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
อืมอืม อืม
ในกรณีชาวราศีมิถุนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
อ่าโอเค
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ตลอด6เดือนเลยอ่ะ มกราจนถึงมิถุนาสิ้นมิถุนาเลยเนี่ยจริงๆมันต่อไปได้อีกแหละอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล
อืม
ต่างประเทศสายมูต่างๆสามารถทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ย
อืม
เกิดโชคเกิดลาภเกิดเงินเกิดทองเกิดการสนับสนุนทั้งคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า อ่าโอเค
ไปหาพระหาเจ้าท่านก็เอ็นดูท่านก็ส่งเสริมท่านก็สนับสนุน
โอเค
เข้ากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เทพเทวาเทพเทวาก็ชอบก็เอ็นดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สนับสนุนให้เงินให้งานให้พรอะไรก็ว่าไป ยิ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งดี แต่ต้องเน้นนิดนึงนะครับในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วง3เดือนแรกการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการเอ็นดูค่อนข้างชัดเจนแต่พอเริ่มเข้า3เดือนหลังนะเข้าเมษานี่
ค่ะ
ต้องเข้าอีกรูปแบบนึงละอาจจะต้องมีลูกล่อลูกชนนิดนึงมีทริคนิดนึงเข้าทื่อๆตรงๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะผิดฝาผิดตัวผิดจังหวะผิดเวลาไปในจังหวะที่อารมณ์เขาไม่ได้พร้อมอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นมีปัญหาได้เลยเหมือนกัน
ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จนะคะในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะโดยเฉพาะสายติดต่อสายมูเราจะมูเราจะต้อง
ครับ อันดับแรกนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับ น้ำหอมพรหมไอยรา
ใช่ค่ะ
กลิ่นมหาหงส์จะเป็นกลิ่นสมุนไพรแล้วก็ว่านกลิ่นอ่อนๆ
อืม
เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดู ประพรมตัวเองก่อนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะเอ็นดูนะครับเหมาะสำหรับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก
ไม่ฉุนมากนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นอ่อนๆเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วบางทีแฟชั่นมากๆจ๋านะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ชอบนะ
ไม่ฉุนไม่ฉุน ใช่ ครับ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งชาวราศีมิถุนก็คือเดือนเมษาทั้งเดือน
ใช่ค่ะ
มันจะมีเกณฑ์การปรับการพลิกอะไรบางอย่าง
อื
แต่ถ้าใครเจอภาวะแบบนั้นในเดือนเมษายน
ม
แนะนำนะจะว่าขายหลายอย่างก็แล้วแต่นะ
อืม ใช่ โอเค
แต่ว่าเราอยากแนะนำจริงๆนะครับน้ำหอมตรีมูรติ
ค่ะ
เป็นการรวมของน้ำหอม3กลิ่นนะครับราชาวดีราตรีสวรรค์และมหาหงส์รวมกันในขวดนี้
ค่ะ โอเค
ขวดนี้จะกลับร้ายให้กลายเป็นดี
แก้
ใช่จะแก้ทั้งแก้ทั้งกันทั้งเสริมเจอการพลิกการเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่อยากให้ดียิ่งขึ้นไปใช้เลยแนะนำนะครับ
อืม โอเคนะคะถ้าเกิด สุดท้ายนี่ก็คือสายแก้ด้วยนะคะไม่ใช่เสริมอย่างเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ชาวราศีมิถุนนะครับสุขภาพนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี67เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับระบบกรดแก๊สกระเพาะลำไส้โรคกระเพาะอาหารเป็นพิษต่างๆนะครับก็คือช่องท้องเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ โอเค
นะครับแล้วก็พวกข้อพวกเข่าต่างๆโดยเฉพาะเข่าแล้วก็ข้อเท้านะครับเท้าพลิกเท้าแพลง
ค่ะ
เจ็บเข่า เจ็บข้อถ้าชาวราศีมิถุนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเดิมอยู่แล้วโดยเฉพาะเลข4ขึ้นอย่างผมเนี่ย
อืม
การไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์รักษาการฉีดยาหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับข้อกับเข่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ
อืมโอเคนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมีปัญหานะอย่าลืมช่วงนี้ให้ไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเราต้องปรับทั้งแก้ด้วยนะคะเป็นช่วงๆจังหวะที่เราบอกอ่ะอาจารย์ศรีมองแล้วว่าเรายังไม่ได้มีอะไรอย่างหนึ่งนะก็เลยขออนุญาตถามไพ่นะคะว่าชาวมิถุนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ครึ่งปีแรก67มีโชคมีลาภบ้างไหมนะบอกอย่างนี้เลยถ้ามิถุนท่านใดนะพื้นเดิมดีมากๆเลยก็โอเคจัดไปแต่ก็ลดลงนิดนึงตามแบบว่าเหมาะสมเนาะไม่ต้องเวอร์มากนะแต่ท่านใดที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยมีโชคทางด้านเสี่ยงทางด้านตัวเลขทางด้านนี้แนะนำนะไปทำงาน <laughs> ใช่ไปพูดก็ยังจะมีโชคมีลาภนะไปทำงานอย่างอื่นจะมีโชคมีลาภแต่เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า
ครับ นะยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยนะ ครับ ครับ ครับ
เสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ถูกกันในช่วงครึ่งปีนะคะเพราะฉะนั้นก็เพลาๆนิดหนึ่งนะคะอ่ะ
ครับ ครับ
ขอให้ชาวมิถุนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็ขอให้มีคนสนับสนุนนะคะหุ้นส่วน
ครับ
partner ดีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่นะคะ
ครับ
ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องที่คุณตั้งใจและมุ่งหวังค่ะ
ครับขอให้ชาวราศีมิถุนนะครับ หยิบจับอะไรหรือว่าไปในที่ใดๆก็ขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูคนสนับสนุนนะครับเป็นที่รักของทั้งมวลมนุษย์และเทวดา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ